สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ เมื่อกี้ก็คลิปทำกับข้าวเสร็จแล้วก็คือมีตอนนี้เรา สินั่งกินข้าวโชว์เนาะค่ะเนาะกะคือกับข้าวที่เพิ่งเฮ็ดไปแล้วหั้นเนาะค่ะนะกับข้าวก็ตัดไปเป็นคลิปหนึ่งเนาะค่ะเดี๋ยวมันสิยาวโพดถ้าเราเฮ็ดเทิงเฮ็ดคลิปกับข้าวเทิงเฮ็ดเทิงกินเนาะค่ะเนาะ เป็นได สีสัน น่าทานไหมเอ่ย ก็สิกินโชว์จักหน่อยเนาะค่ะเนาะบัดนี้ กินอวดพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะกินข้าว ข้าวแลงค่ะข้าวแลง มาคำใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอเคไหม
อืม อร่อย
มันหวานเหมือนผักอะไรผักอะไร ผักหงมาบ้านเฮาเอิ้นผักหงมาปิด
ไม่รู้แม่ยังพูดผักหงหนูนึกภาพไม่ออกเลยว่าผักหงเป็นแบบไหน
อืม
ผักช้อยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้แม่ไม่รู้จักผักช้อย แซ่บอีหลีแม่จ้าบ่รู้ว่าเขาเอิ้นอิหยังแต่ว่า ตอนที่ อยู่นอร์เวย์หมู่พาเก็บกินไหม ติดใจไหม ผู้ลางคนเพิ่นเก็บมาหลายๆเนาะเพิ่นก็มาลวก ลวกแบบ พอน้ำเดือดๆนะจ๊ะ เอาลงแล้วมันยุบเอาฟ้าวออก แล้วไปแช่น้ำเย็น แล้วก็แพ็คใส่ถุงใส่ห้องแข็งไว้ เอาพอกินแต่ละคาบนะจ๊ะ แซ่บอีหลี ขอบอก
มันดีเนาะ
อืมอร่อย รสชาติมันโอเคไง
อืม
ขนาด จะบอกให้นะว่าคะน้าทะเล ว่าอร่อย ยังไม่เท่าผักตัวนี้เลย
หนูนึกถึงผักที่แม่ไปเก็บ ที่ว่าจอดรถข้างทางแล้วแม่ไปเก็บยอดมันมากินนะ เออรัฟนะ รัส
อัฟ
เออ
อืม คนละแบบแต่อันนั้นก็อร่อย ยอดตัวนั้นก็อร่อย
อืม
อันนั้นก็อร่อยหวาน แต่ตัวนี้มันจะรับน่ะมันคือเขาต้องปลูกใช่ป่ะถึงมี
อืม
แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ไง
อืม
มันเหมือนกับแบบที่พวกเธอบอกว่าเป็นอุกอัพไง
อืม
มื้อนี้ทานข้าวสองคนกับลูกสาวจ้ะ เพราะว่าลูกชายกับหลานแยกตัวออกมาแล้ว ไปนอนกับลูก ค้างกับลูกชายสองคืนเนาะจ้ะเนาะ พาลูกพาหลานเที่ยว มื้อหนึ่งก็เที่ยวสวนสัตว์ มื้อที่สองก็เที่ยวอัน บ้านเฮาก็เอิ้นอันทิโวลีว่ะ
สวนสนุก
เออ สวนสนุก อย่าว่าแต่เด็กน้อยเหย้าเด้อ ผู้ใหญ่ก็เหย้า เมื่อยแอแลจ้า เมื่อยแอแล หมดแฮง เก็บผักมาแล้วลูกสาวบอกว่าเขาทำอะไรกินได้มั่งนะครับ ก็เลยมา บ้านเฮาก็ คันบ้านเฮาก็เอิ้น จริงๆ จะเอิ้นว่าผัดพริกซื่อๆก็ได้เนาะ ผัดขี้เมาก็ได้ ใส่พริกซื่อๆจ้ะ ถ้าผู้ใดกินกระเทียมก็ใส่กระเทียมเนาะค่ะเนาะ มันก็สิหอมดี ปรุงครั้งเดียวเห็นไหม ไม่ได้ชิมเลย อร่อยไหม
อือฮึ อร่อย
มัวกินแล้วมัวยังติดใจเลย เพื่อนพาทำจริง ลวกกินกับแจ่วเนาะ โอ้ย ผู้ใหญ่ทั้งหวานครับ
เหรอ
เห็นแล้วพอจะบอกว่าต้องผัดหมูให้มันสุกก่อน ก็ไม่ต้องถึงจะสุกมาก เพราะว่า ถ้าหมูสุกมากมันก็รสชาติก็ไม่อร่อย พอดีแล้วผักมันเร็วด้วยไง เห็นไหม เอาลงเฉยๆ ลงความแล้วมันก็ยุบแล้ว เข้าไปพี่น้องเอ้ย กินข้าวนี่ได้แซ่บนี่นั่น มีแต่อ้วน
ยิ่งเหนื่อยๆ กินของเผ็ดๆเนาะ
อ้วนขึ้น อ้วนขึ้น บ่มีว่าสิลด กินข้าวโซ่พี่น้องอีกแล้ว <laughs> แซ่บจ้ะแซ่บ บอกเลยว่าอร่อยจริงๆ บ่แม่นเว้าซื่อๆว่าแซ่บ แต่เสียดายเนาะ บอกพี่น้องบ่ได้ว่ามันชื่อหยัง บ่รู้ชื่อผักคือกันจ้ะ
หนูก็ยังไม่รู้ชื่อผักเลยนะ
แต่จำต้นมันได้ใช่ไหม ว่าผักเก็บ
อืม อือฮึ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวน้องเดี๋ยวบอกให้น้องถ่ายรูปมาให้ เพราะที่บ้านน้องมันเกิดเยอะอยู่
อืมใช่
เวลาเก็บจะได้รู้ว่าเออ มันใช่ต้นนี้หรือเปล่า
อืม แซ่บจ้ะแซ่บ พักจะได้จ้ะเนี่ย ก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เหลือว่า ประมาณ3คำแล้วจ้ะก็สิหมดแต่ว่า เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพดจ้ะ ขอ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Sue DK มาดามนอร์เวย์ ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะเด้อค่ะเด้อ ก็กล่าวขอคำว่าสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ